ในโลกที่การผลิตอาหารต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และตลาด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครปฐม ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรี ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว ศูนย์ปฏิบัติการพลังงานและสิ่งแวดล้อม สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จึงร่วมกันขับเคลื่อนโครงการพัฒนาข้าวคุณภาพแบบครบวงจร ตามแนวทาง BCG Model เพื่อยกระดับเกษตรกรและชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน BCG Model หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว คือแนวทางสำคัญที่ใช้ในโครงการนี้ เพื่อพัฒนาเกษตรกรตั้งแต่การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การแปรรูป การตลาด ไปจนถึงการบริหารจัดการฟาง หลังการเก็บเกี่ยว ลดการเผาฟาง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดนครปฐม โดยนำองค์ความรู้และนวัตกรรมไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่จริง โครงการมีวัตถุประสงค์ 4 ข้อหลักคือ 1. พัฒนาศักยภาพสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชน ให้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ 2. ยกระดับกระบวนการแปรรูปด้วยนวัตกรรม 3. ยกระดับศูนย์ข้าวชุมชน ให้กลายเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการ 4. สร้างศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ต้นแบบ 3 แห่ง เพื่อเป็นต้นแบบขยายผลต่อไป
หัวใจหลักคือการถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยสู่เกษตรกรในสนามจริง ให้เขาสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพได้เอง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และสามารถบริหารจัดการเมล็ดพันธุ์ข้าวในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้ BCG Model เราใช้หลักชีวภาพด้วยการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่ ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์ และเศรษฐกิจสีเขียวด้วยการลดการเผา ลดคาร์บอนเครดิต ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับการพัฒนาศูนย์ข้าวชุมชนอย่างยั่งยืน
ตลอดระยะเวลาของโครงการ มีเกษตรกรและกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนเข้าร่วมกว่า 330 ราย รวมถึงเกษตรกรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และหน่วยงานภาคีเครือข่าย 140 ราย ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันและขยายผลเกษตรกร จากนั้นโครงการได้คัดเลือกศูนย์ข้าวชุมชนจำนวน 3 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลทุ่งขวาง ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบางไทรป่า ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวปากท่า รวมจำนวน 35 คน ได้รับการอบรมอย่างเข้มข้น ทั้งภาคทฤษฎี ปฏิบัติ การศึกษาดูงาน และเป็นแปลงสาธิตต้นแบบเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพที่เหมาะสมกับพื้นที่ และนำไปปลูกต่อในฤดูถัดไป
ตามท้องตลาดที่เราลงส่งขายโรงสีนะครับประมาณแค่ 5,000 บาทนะครับ
ท้องตลาดตอนนี้ราคาค่อนข้างต่ำ
แต่ถ้าเราสามารถผลิตเพื่อส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีนะครับของผมเองได้ตันละ 14,000 บาท
เมื่อเราลดต้นทุนการผลิตได้แล้วเราก็สามารถที่จะมาขายข้าวได้ในราคาที่ดีค่ะ
ขณะนี้นะครับ ราคาข้าวแบบนี้ปรากฏว่ามีเกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อส่งขายให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากระบวนการในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรี
เราก็ได้นำเมล็ดพันธุ์นี้ขายคืนให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เราได้รับราคาที่มากขึ้น
เราก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับ ด้วยการนำมาเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เช่นนี่เลยครับ เป็นครีมบำรุงผิวนะครับ โลชั่นครับบำรุงผิว เป็นสบู่นะครับ รวมถึงครีมทาหน้านะครับ
อีกอย่างหนึ่งเราก็จะต่อยอดไปกับคนในชุมชนไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ตัวเรารอดนะคะในเมื่อเราเป็นต้นแบบได้แล้วเราก็ได้ขยายให้กับคนในชุมชนได้ใช้และก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้ดีตามนี้เหมือนกันค่ะ
ทางกลุ่มนะครับก็ยังได้มีแนวคิดที่จะนำฟางข้าวนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่านะครับด้วยการทำเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมถึงการทำกระดาษเพื่อทำเป็นแพคเกจจิ้งให้กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราด้วยนะครับ
ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องผลิตข้าวเพื่อส่งโรงสีครับขอบคุณมากครับ
หนูเป็นแค่เกษตรกรตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่มีโอกาสได้รับโอกาสจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีนะคะได้มาแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะคะเป็นแม่งานให้เราเลยพาเกษตรกรอย่างพวกเราไปอบรม จากที่ที่เราไม่เคยไปที่ที่เราไม่เคยเห็นว่าเขาผลิตเมล็ดพันธุ์ยังไงก็ได้ไปเห็นแล้วพอเราเห็นแล้วเราก็เอากลับมาแล้วก็มาปรับใช้มาสอนเราให้เราทำยังไงการลงกลุ่มทำยังไงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ราชบุรีก็ มาจากเนี่ยค่ะสิ่งเดียวเลยที่หนูอยากขอบพระคุณมากๆเลยคือทำให้เราได้มีหนึ่งอาชีพซึ่งมันเป็นอาชีพหลักของเราและเราอ่ะคงไม่ทิ้งอาชีพนี้เราไปนะคะอย่างน้อยเราก็ลืมตาอ้าปากได้เนาะไม่พึ่งพาพวกโรงสีพวกระบบอื่นๆนะคะและขอขอบคุณแทนเกษตรกรขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการนี้ส่งผลลัพธ์ที่ชัดเจน เช่น เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต เกิดการรวมกลุ่มในชุมชนอย่างเข้มแข็ง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ รายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ ขยายโอกาสในการส่งออกข้าว พร้อมผลกระทบเชิงบวกในระยะยาว เช่น การลดความเสี่ยงในระบบการผลิต และการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนกับภาครัฐ ความท้าทายหลักคือการปรับเปลี่ยนความคิดของเกษตรกร จากผู้ซื้อมาเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งต้องใช้เวลา และต้องมีการบริหารจัดการศูนย์ให้เข้มแข็ง ด้วยการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านองค์ความรู้ เครื่องมือ และงบประมาณ เราเชื่อว่าเป้าหมายการพัฒนานครปฐมสู่เมืองนวัตกรรมอาหารจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้นี้ การพัฒนาข้าวคุณภาพไม่ได้หยุดอยู่ที่ผลผลิตในมือ แต่คือการสร้างโอกาสในอนาคตให้กับคนทั้งชุมชน โครงการนี้คืออีกก้าวสำคัญของเกษตรกรไทยที่เดินไปข้างหน้าด้วยความรู้ ความร่วมมือ และความยั่งยืน